มาพี่น้องกับสุขสบายดีมื้อนี้บ่าวแม็กก็สิมารีวิวรถให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วจึงกินบ่าวแม็กซื้อของกินมาเต็มเต็มท้ายรถเลยพี่น้องเราจึงกินเนาะพี่น้อง ตอนนี้มารีวิวรถก่อนพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวพามารีวิวรถเป็นรถเก๋งเนาะพี่น้องเนาะรถเก๋งรุ่นกลางเนาะพี่น้องเนาะบ่าวแม็กก็สิมารีวิวให้เบิ่งตามคำขอของ หลายคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะบอกว่าบ่าวแม็กรีวิวรถในเบิ่งนี่บ่าวแม็กก็สิมารีวิวให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวบ่าวแม็กสตาร์ทให้เบิ่งก่อน หาแป๊บนึงพี่น้องบ่าวแม็กสตาร์ทรถให้เบิ่งเนาะ ก็มีหลาย คนเนาะที่ส่งมาอยากให้บ่าวแม็กรีวิวรถให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวบ่าวแม็กสตาร์ทให้เบิ่งนำเนาะพี่น้อง ฟังเสียงจักพี่น้องบ่าวแม็กสตาร์ท เดี๋ยวจะพาเลาะเบิ่งข้างหลังเนาะ ทางนี้ก็เก็บเครื่องได้หลายพี่น้องกับอุปกรณ์ถ่ายคลิปนะพี่น้องเนาะ แล้วก็นี้พี่น้อง หน่อไม้พี่น้องบ่าวแม็กถือมากินข้าว อันนี้ก็ใส่ ใส่หลายเนาะพี่น้องเนาะทางหน้าก็คือทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อันนี้ก็คือบนใส่ก็กว้างเติมเนาะพี่น้องอันนี้ก็ เอฟ พี สาม อันนั้นก็เป็นถ้วย ถ้วยซ้ำพี่น้อง อุปกรณ์ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่พี่น้อง นะแล้วก็มาเบิ่งข่าวนี่ อันนี้ก็เป็นเครื่อง <laughs> หกเด้อพี่น้องเด้อมีแต่เครื่องบ่แม็ก ตุ้งน้ำอันนี้ก็ถุง นี่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ มันสายพานมันยานหน่อยหนึ่งเนาะบ่แม็กยังบ่ได้เข่งมันอยากอาจจะดังแอนแอนเนาะ จากรถ นี่พี่น้องบ่แม็กมารีวิวให้เบิ่งเนาะมื้อนี้ ก็มีหลายคนเนาะอย่าว่าเออบ่แม็กรีวิวรถให้เบิ่งแน่ว่าซ่านว่าแม็กก็มารีวิวให้เบิ่งแล้วเด้อ รถก็เป็นรถเก๋งรุ่นกลางพี่น้อง เดี๋ยวบ่แม็กหมดจากรถกันพี่น้อง อันนี้ก็คือเอาขึ้นได้นะพี่น้องเนาะ ถอดได้ นี่ มากินข้าวจ้ะพี่น้อง อันนี้บะแม็ก ซื้อมาจากตลาดเป็นข้าวจี้จ้ะพี่น้อง นี่ก็บักผักดูเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็น มังนัดจ้ะพี่น้องบะแม็กซื้อมาแต่เวียงจ้ะพี่น้องอันนี้ซื้อมาแต่เวียงเลยจ้ะเด้อ แล้วน้ำก่อน น้ำเบิดแล้ว มันกินเบิดแล้ว มันกินก็เบิดเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะพี่น้อง เราไม่กินข้าวก่อน เดี๋ยวมากินข้าวจี่ก่อนเนาะ นี่ข้าวจี่ซื้อมาแต่ ตลาดพี่น้อง ซอสอีหยังเบิ่งก่อน ซอสน้ำจิ้มนี่แหละเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำไม้พี่น้องนี่บ่แม็กซื้อมาจากตลาดคือกันนั่นแหละ เนื้อโคตรลายเลย นะบ่แม็กถอดให้ก่อน ตัดพี่น้อง ชิมก่อน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมันรีวิวรถให้เบิ่ง นะ อันนี้ข้าวจีพี่น้อง ขี่สบายพี่น้องบ่แม็กขึ้นเวียงแล้ว ลูกค้านี่บ่แม็กขึ้น ไปเวียงกลับลงมา จักดีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้รถใหม่ว่ะ พอรามพี่น้องพอรามบะแม็กเนาะ ก็คือตอนแต่งงาน สาวพรกับบะแม็กก็ ต้องมีพอรามเนาะพี่น้อง รถพอรามบะแม็ก อยู่บ้านโพธิ์สีแก้วพี่น้อง ครับ แซ่บพี่น้องแซ่บไปดิ เครื่องปรุงแน่นผักอีหลีพี่น้อง ข้าวจีซื้ออยู่ตลาดดงเห็นจ้ะพี่น้องจ้ะซื้อตลาดดงเห็นเนาะพี่น้อง อืม เดี๋ยวกินอันนี้แล้ว ฝากมากินต่อพี่น้อง อันนี้หน่อไม้พี่น้องบะแม็กซื้อมาตัวละ หน่อไม้งามนี่หายาก จะมาทายให้เบิ่งพี่น้อง ครับ แต่ผมไม่ต้องกินพี่น้อง แค่แล้วพี่น้อง แค่อะไรพี่น้อง กินมักแตงก่อน วันนี้ก็มารีวิวรถเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวป้าแม็กกินแล้วป้าแม็กรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้อง อยู่บ้านมันฮ้อนพี่น้องอยู่บ้านฮ้อนแห้งเลยเนาะ ก็เลยมา มาอยู่นั่งลินอยู่แถวนาพี่ อืม นี่ก็บ้านบ้านเขากำลังสร้างให้ครัวพี่น้อง ครับ ยุคนี้ไหวกว้างเลยพี่น้อง ขึ้นเวียงไปกลับ จักดีพี่น้อง เพื่อนก็สิแล้วเลยเพื่อนก็สิแล้วเลยพี่น้อง ครับพี่น้องเราจบคลิปนี้พาเบิ่งเพื่อนก่อน อืม อันนี้ไปทางด้านหลังรถนะพี่น้อง พาเบิ่งข้างหน้ารถ อันนี้น้องเขากวางเติบ นะ อืม อืม มาพี่น้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยพี่น้องบ๊ายบาย อันนี้รถเฮียแล้วพี่น้อง เลยก็มาเบิ่งข้างนี้อีกพี่น้อง เป็นรถเก๋งขนาดกลางพี่น้อง มาก็จบคลิปในเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องบ่แม็กไว้ก่อน สบายดีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ กินชมก่อน อืม มาพี่น้องไป